ครับวันนี้ก็เป็นวันที่ 4 นะครับ เป็นวันจันทร์ที่ 4 มกราคม 2564 ก็ เป็นวันที่อยากจะโชว์นะครับว่าวันนี้ทำอะไรบ้างนะครับ หลักๆก็คือวันนี้ จะมีงานปาร์ตี้กันนะครับ ซึ่ง ผม ทำบาร์บีคิวนะครับ เพื่อที่จะให้ staff นะครับ enjoy ปีใหม่นะครับ เป็นโอกาสอันดีที่เราจะได้ สังสรรค์กันนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวขอเชิญชมครับ ครับ สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชมชีวิต ในการไปทำงานนะครับ แล้วก็เป็นวันแรกของปีใหม่ ซึ่งวันนี้ผมจะจัดปาร์ตี้เป็นบาร์บีคิวปาร์ตี้ตอนบ่ายนะครับ เพื่อที่จะสร้างขวัญกำลังใจให้กับ น้องๆในที่ทำงาน ตอนนี้ก็ เราก็จะเห็นว่าขับรถไปนะครับ ก็พลขับของเราคือคุณอัตโรวันนี้แต่งตัวค่อนข้างตามสบายหน่อย ข้างๆจะเห็นรถโตโยต้าเห็นใช่ไหมครับโตโยต้าก็เป็นรถญี่ปุ่นที่ได้รับความนิยมใน ลิมาเปรูนะครับ ตรงข้ามก็จะเห็นอพาร์ตเมนต์ที่สวยทีเดียวนะครับ เป็นสี brick แล้วก็เป็นโรงแรมซึ่งเป็นเรียกว่าในแถบนี้เป็นโรงแรมที่สวยงามทีเดียว ดูรถราที่จอดนะครับ ก็จะเห็นเป็นรถที่ ใช้อยู่ในปัจจุบันของลิมานะครับ ก็จะเห็นรถญี่ปุ่นเยอะนะครับโตโยต้ายาริสอะไรก็มีเยอะนะครับ เป็น Fortuner ก็เยอะนะครับ แล้วก็วิ่งมาเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้จะเห็นว่าตอนเช้าเนี่ยยังไม่ค่อยมีรถ นะครับ ที่จอดรถก็ยังว่างอยู่นะครับ ก็วิ่งค่อยๆวิ่งออกมานะครับ เห็นธงต่างๆนานานะครับ ดูสภาพนะครับ บ้านเมืองเขาก็จะออกไปทางยุโรปนะครับผมดูแล้วผมว่าออกไปทางยุโรปนิดๆทีเดียวแหละนะครับ คนก็ นะครับกำลังทำหน้าที่คนสวนก็ รดน้ำนะครับ รถต่างๆก็วิ่งไปนะครับ เป็นรถขับพวงมาลัยซ้ายเหมือนยุโรปนะครับ ข้างทางก็จะเป็นแบบนี้มีคนวิ่งนะครับ มีคนวิ่ง ก็จะเห็นอยู่ นะครับ วิ่งไปวิ่งมานะครับ ออกกำลังกายนะครับ ถนนเป็นถนน2เลนตอนนี้นะครับ เป็น2เลนเพื่อที่จะ เลี้ยวซ้ายเข้ามานะครับ ข้างหน้าที่เห็น เลยไฟแดงไปก็จะเป็นโรงพยาบาลนะครับ แล้วก็มีคอนโด หรือว่าอพาร์ตเมนต์เนี่ยอยู่ข้างๆตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับกำแพงเนี่ยกำแพงจะสูงมากนะครับ สูงจริงๆนะครับ ดูรถ เพื่อนร่วมทางบ้าง ตอนนี้ไฟเขียวก็จะเริ่มขยับตัวไปแล้วนะครับ ขยับตัวไป นะครับ รถเราก็คงได้มีโอกาสออกไปเห็นคนเดินนะครับ คนจะค่อยๆเดินไปทำงานตอนนี้นะครับ ตอนเช้า ปีใหม่ เริ่มต้นปีใหม่นะครับ เพราะว่าช่วง ก่อนนั้นก็หยุดนะครับก็เห็นน่าจะเป็นคุณหมอนะครับแต่งตัวแบบนี้ค่อยๆเดินไปค่อนข้างแต่งตัว รัดกุมทีเดียวนะครับเดินไปเพราะว่าข้างหน้าเป็นโรงพยาบาลนะครับ เดิน ครับแล้วก็รถเรา เลี้ยวซ้ายแล้วนะครับดูอพาร์ตเมนต์นะครับประตูจะเห็นว่าก็ทำสวยนะครับใช้ไม้เนื้อแข็งทาสี ตรงนี้เป็น vacant building เป็นบ้านร้างแล้วก็ เนี่ยนะครับวิ่งมาวิ่งมา เป็นอพาร์ตเมนต์เยอะทีเดียวนะครับเขาทำสวยนะผมว่าแข็งแรงนะครับ ก็จะมีเนี่ยเป็นทำเนียบท่านทูต ประเทศยุโรปประเทศหนึ่งนะครับ ใหญ่โตทีเดียวนะฮะใหญ่มากทาสีสวย มีอพาร์ตเมนต์อยู่ข้างๆนะครับ ทางซ้ายมือเป็นทำเนียบของท่านทูตชิลีนะครับที่รถกำลังวิ่งผ่านนะครับ ก็เนี่ยนะสภาพ ดูถนนมีต้นไม้อยู่เยอะทีเดียวนะครับต้นไม้จะคล้ายๆกับถนน wireless ของเราอะถนนวิทยุของไทยนะครับ คือ ดูนะครับ ค่อยๆวิ่งไปถือว่าโอเครถไม่ติดนะฮะก็วิ่งวิ่งไปได้ นะฮะ ดู การทำอพาร์ตเมนต์ของเขานะครับ ทำ กำแพงก็ทำสวยนะครับ กำแพงก็ทำสวยมีการสร้างทาง ก่อสร้างนิดหน่อยซ่อมแซมถนนนะครับ เห็นไหมบ้านช่องเขามิดชิดมากนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะเริ่มเข้ามาใกล้สถานทูตของเราเต็มที่แล้วนะครับ คนทำความสะอาดนะครับ คนทำถนนทำอะไรต่างๆนานานะครับเป็นช่วงเวลาที่กำลังใช้เงินนะครับการแต่งตัวก็จะเป็นเหมือนแบบผมเรียกว่าชุดอวกาศอย่างเงี้ยนะ เป็นชุดที่ค่อนข้างจะรัดกุม เราต้องรอสัญญาณเพราะว่า จะต้อง ให้มีสัญญาณไฟเขียวรถจะได้วิ่งได้แล้ว รถเราก็จะถึงเข้าสถานทูตได้นะครับ ก็ตอนนี้รอสัญญาณไฟอยู่นะครับ ก็ดูไป รถก็ยังติดอยู่นะครับยังติดอยู่ ดู ข้างๆบ้าง662แต่งตัวเป็นแบบมนุษย์อวกาศเลยนะครับแต่งตัวแบบนี้ผมเรียกไม่ถูกอ่ะ แต่ผมชอบดีไซน์ของ อพาร์ตเมนต์ที่นี่นะครับ ส่วนถ้าดู พวก กำแพงนะฮะก็จะเห็นเป็นเหล็กแหลม ป้องกันคนปีนเข้าไปนะครับ ตอนนี้กำลัง ตีวงจะ ถอย ครับ ตำรวจก็จะให้สัญญาณรถที่วิ่งมาหยุดนะครับ เพื่อที่ให้เราเข้ามาครับก็เนี่ยนะครับเข้ามาละก็เป็นด้านหน้านิดหน่อยวันนี้โชว์นิดหน่อยให้เห็นนะครับ เห็นครุฑนะครับครุฑ ติดอยู่ด้านหน้า มองขึ้นไปก็จะเห็นธง ไทยกับอาเซียนนะครับเห็นข้างหน้านิดหน่อยนะครับ เป็นพระพุทธรูปนะครับ ส่วนตรงนี้เป็นส่วนที่ผมใช้รับแขกนะครับเวลามีแขกมาพบผมก็รับแขกตรงนี้นะครับ ถือว่าโอเคอยู่ครับ คลาสสิกทีเดียวนะครับรับแขก เป็นบ้านเช่านะฮะเราเช่าเขาอยู่นะครับ ก็มา ติดอะไรนิดหน่อยเพิ่มนะครับ ข้างในเนี่ยเป็นห้องอเนกประสงค์เป็นห้องประชุมบ้างทานข้าวบ้างนะครับ ก็ มีครุฑตัวใหญ่นะครับมีครุฑ นะครับ ก็อยู่ตรงนี้แหละฮะมีครุฑเห็นผม ฮะ ยืนอยู่ ส่วนตรงนี้เรากำลังเตรียมในการที่จะจัดปาร์ตี้นะครับกำลังเซต โต๊ะนะครับ เราเดินออกไปข้างนอกสนามนิดนึง เป็นไงครับสนามถือว่า กว้างนะครับเป็นสี่เหลี่ยม ครับ ก็มีต้นไม้แล้วก็เอาต้นไม้มาปลูกโดยเจ้าของบ้านคุณไอแซค ทำให้นะครับ เดินเข้าไปนะครับเดี๋ยวเดินดูนิดหน่อยนะครับ เดินดูนิดหน่อย คุณอัลเฟรโดกำลังจัดโต๊ะอยู่นะครับ ดูโต๊ะนะครับ เราก็จะมีรูปภาพแบบไทยๆนะครับเพื่อที่จะ เป็นเอกลักษณ์ของเรานะครับ เป็นสถานทูตไทยเราก็จะมีรูปภาพแบบไทยๆมีอะไรเกี่ยวกับ ประเทศไทย นะครับ วางโต๊ะนะครับเพื่อให้สตาฟเรานั่งตอน เดี๋ยวตอนบ่ายนะครับ เราจะมีปาร์ตี้นะครับก็นี่เป็น Christmas tree นะครับเป็นต้นคริสต์มาสนะครับ ก็ เล็กๆมองจาก ชั้น2นะดู ธง มองไปข้างนอกนะครับดูบ้าน ผมชอบบ้านตรงนี้เพราะว่าคือที่นี่จะค่อนข้างมิดชิดเขาป้องกัน terrorism นะครับป้องกันคาร์บอม ต้องวางแผนไว้เต็มที่นะฮะ นี่ก็ ให้ดูนะครับดูลักษณะ เป็นยังไงบ้างครับ ครับก็ ตอนนี้ก็เตรียมนะครับ เห็นเต็นท์ไหมครับ เต็นท์ที่เตรียมสำหรับบาร์บีคิว ตอนนี้ก็มาแล้วเรื่องบาร์บีคิวนะครับ ดู ทุกคนกำลัง เตรียมตัวกันเต็มที่ในเรื่องของบาร์บีคิวนะครับ
ในช่องอันเนี้ย
สวนก็ สวยงามบาร์บีคิวเป็นไงบ้าง very busy
อืมใช่ใช่ใช่
คือ ดูไฟของการบาร์บีคิวของเรานะครับ เนื้อ ไส้กรอก
เอาลงเอาปิ้งเอาปิ้งให้ท่าน
ไฟ โชกนะ ดูไฟโชกโชนเลย
ชิ้นหนึ่ง
โชกช่วง
ไส้กรอก
ไม่ใช่โชกโชน
โอ้ยวางเดียวเลยมันร้อน
ดูนะครับ มีหลายอย่างนะ ก็แล้วแต่จะชอบ
เย็นๆกัน
นะครับ
ตับไก่ตับไก่
แล้วแต่จะชอบ
ตับไก่ตับไก่ได้อยู่
ตับลงไหมนะฮะ
แต่ความเป็นจริงก็
ไม่เพราะว่า
อ๋อเอาใส่ไอ้ใส่มาแล้วหน่อยใช่ไหม
เอาสี
สิ่งที่คนชอบที่สุดคือ
มันสุกมาแล้วมันสุกมาแล้ว
เนื้อ sausage เนื้อดูเนื้อนะครับดูเนื้อ อีกอันหนึ่งก็คือ จะว่าไงดี
ผักลาบพี่ใส่ไปหมดยังอ่ะพี่หมอ
<laughs> นี่มองดู sausage
ได้ ตับหมดแล้ว
ก็ ดูก็ ตับไก่ <laughs> ตับไก่ตับไก่ ตับไก่ก็อร่อยดีนะฮะไอ้นี่พอมาเป็น sausage แบบ ตัดแล้วคัดแล้วนะฮะ นะมาก็ดูดีมากๆเลยนะครับดูดีมากๆนะครับว่าจะเป็นยังไง <laughs> ดูน้ำจิ้มน้ำจิ้มน้ำจิ้ม น้ำจิ้มของหวานขนม ขนมก็ โอเค รอดูมาเป็นสลัดมาเป็นสลัดซอสเซจ ขนมตับไก่ ตับไก่ตับไก่ตับไก่ น่าทานน่าทาน ไก่ทอด ไก่ทอด แหม เนื้อ ขนมขนมขนมกลับมาแล้วขนม <laughs> โอ้นี่
สวัสดีครับ
โรเซ่ ไวน์ขาว soft drink อ่ะอ้าว โอ้ดูทุกอย่าง เรียบร้อยน่าทานมากๆนะครับน่าทานมากๆโอ้น่าทานจริงๆดูครับ ตับไก่ไก่ทอด ดู ทุกคนกำลังคร่ำเคร่งในการ <laughs> ดื่มกินนะครับ แล้วทีนี้มาดูนะครับ กำลังดู เดี๋ยวเดินเดินเดินนิดนึงนี่คือคุณชากิร่านะครับคุณชากิร่าเป็นเต่ามหัศจรรย์ คู่บ้านคู่เมืองนะครับ เนี่ยทุกคนกำลัง enjoy กันอาหารนะครับ ตอนนี้กำลังจะออกจากบ้าน <laughs> กำลังจะออก จากออฟฟิศนะครับกำลังจะกลับบ้านแล้ว ดูบรรยากาศตอนกลางคืนบ้างนะครับเป็นยังไงบ้างนะครับ ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ มืดมืด ด้านขวาเป็น ทำเนียบของ ท่านทูตชิลีนะครับ ใหญ่โตมโหฬารนะครับท่านทูตชิลี ตอนนี้เรามาแล้วนะครับวิ่งมาเรื่อยๆวิ่งมาเรื่อยๆท่านทูตชิลีนะครับอยู่ตรงนี้นะครับ ให้ดูอาหารเก่าๆอาหารเก่าๆเป็นอย่างนี้นะครับเป็นอย่างนี้ เป็นยังไงบ้าง อร่อยไหมอร่อยไหมอร่อยไหม ครับ อร่อยมากสวัสดีครับ